สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโทนี่ชี้รัฐบาลไม่น่าจะอยู่ได้นานแนะประยุทธ์ถ้ารักบ้านเมืองจริงยุบสภาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์โทนี่วูดซัมอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการแคร์คิดเคลื่อนไทย เอ็กซ์ Clubhouse หัวข้อการเมืองไทยวิปโยคการเมืองโลกวิปริตโดยช่วงหนึ่งของรายการเจ้าตัวได้ระบุว่าการจะอยู่ได้ของรัฐบาลคงอยู่ได้ไม่นานและอยู่ลำบากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าใจว่ามีความตั้งใจดีแต่โลกเปลี่ยนเร็วมากพลเอกประยุทธ์อาจตามไม่ทันวิธีคิดเดิมก็ไม่ได้มีการแก้ปัญหาและพื้นฐานพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มาจากประชาชนอย่างแท้จริงจึงไม่มีใจรักที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงใจถ้าพลเอกประยุทธ์ยังคิดแบบเก่าๆทำรัฐประหารมาแล้วตั้งเป็นพรรคทหารคือพรรคเฉพาะกิจที่เอานักเลือกตั้งมารวมกันเป็นพรรคทหารไม่มีอุดมการณ์มีแต่ความสามารถในการยิงยิงแม่นลูกกระสุนเยอะมาประกอบกำลังกันเป็นพรรคทหารเอาคนที่ยิงเก่งซึ่งขณะนี้ก็ใช่เมื่อมีการเลือกตั้งคราวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะแตกออกไปอย่างตอนนี้ที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ได้ออกจากพรรคพลังประชารัฐไปก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เชื่อว่าคนที่อยู่ในพลังประชารัฐเมื่อเสร็จรวมการเฉพาะกิจก็จะมีการแยกออกไปแต่ถ้าจะตั้งพรรคใหม่ก็อาจจะไม่เอื้ออำนวยเพราะกติกาบัตรสองใบที่เกิดขึ้นจะทำให้การเมืองเข้มแข็งมีอุดมการณ์รับปากสัญญาอะไรกับประชาชนแล้วก็ต้องทำต้องยืนอยู่นานหนาหนายังไงก็หนาไม่พออยู่ไม่ได้โทนี่กล่าวต่อว่าวันนี้จึงเป็นห่วงว่าพลเอกประยุทธ์เจอด่านแรกนายกแปดปีตามรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไรเมื่อครบแล้วจะเป็นอย่างไรจะชูใครมาเป็นนายกหรือจะชูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านยังเดินไหวอยู่หรือเปล่าฉะนั้นท่านต้องฟิตหน่อยแล้วพลังประชารัฐจะชูใครและความขัดแย้งอย่าบอกว่าไม่มีเพราะรัฐบาลไม่น่าจะอยู่ได้นานจากสถานการณ์พลังประชารัฐตอนนี้ประชาชนก็เห็นเห็นกันอยู่เลือกตั้งซ่อมเขตเก้ากทมนายสุรชาติเทียนทองชนะเพราะประชาชนเขาเห็นจริงๆวันนี้ต้องยอมรับการบริหารการวางกลยุทธ์ล้มเหลวผิดหมดวันนี้คำตอบของการเลือกตั้งหลักสี่เป็นคำตอบค่อนข้างชัดอันดับหนึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของเพื่อไทยอันดับสองก้าวไกลอันดับสามเป็นฝ่าย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พปชรได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ผิดบอกได้ สามหมื่นห้าพัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นยิงไม่เข้าเป้าหรือยังไงต้องยอมรับว่าตอนนี้รัฐบาลอ่อนแอฝ่ายสนับสนุนอ่อนกำลังมากถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีใครมั่นใจรัฐบาลลงทุนโครงการขนาดใหญ่ฉะนั้นถ้ารักบ้านเมืองจริงยุบสภาให้ประชาชนตัดสินใจดีกว่านั่นจึงจะเป็นการแสดงสปิริตในการรักบ้านเมืองกว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ